น้องคิดว่าอาหารในมุมมองของน้องนี่มันมันเป็นยังไง
อร่อยครับ
อร่อยครับ
อร่อยมากครับ
มันอร่อยจริงๆ
ที่นี่ Youngfood Fest ครับ ที่นี่ที่เดียว
ถ้าไม่มีอาหารเราก็ไม่อยู่ถึงทุกวันนี้แล้วครับ
มันทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ
มันก็คงไม่ใช่แค่ที่เราแบบหยิบกินอะไรได้อย่างนี้ตลอดเวลา มันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพวกเราค่ะ
แล้วอย่างตัวเล็กล่ะตัวเล็กอาหารคืออะไร อาหารคืออะไรครับ
ก็อร่อยครับ
เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็ความคิดค่ะของเพื่อนต่างถิ่นกับเราค่ะ
นอกจากช่วยให้อิ่มท้องแล้วก็เป็นการสื่อวัฒนธรรมอะไรเงี้ยค่ะผ่านอาหาร
เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ค่ะระหว่างเด็กผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อาหารนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างครับผมจุดเริ่มต้นในการดำรงชีวิตจุดเริ่มต้นในการทำให้ทุกคนมารวมกันอย่างเวลาอาหารเนี่ยมันก็เหมือนเป็นสายใยชนิดหนึ่งที่ทำให้ทุกคนง่ายกลับมาเจอกันอาหารเป็นสื่อรักทุกๆอย่างเลยครับผม
อาหารมันมากกว่าการแค่อิ่มท้องเนาะเพราะว่าอาหารมันเชื่อมโยงได้ ทั้งในแง่ของความเชื่อวิถีวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมความมั่นคงทางอาหารความสัมพันธ์ของคนในชุมชนหรือว่าเมืองแล้วก็ที่สำคัญจริงๆอาหารเกี่ยวกับเศรษฐกิจ โครงการ Youngfood เนี่ยคือโครงการที่ทำร่วมกันระหว่างสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนแล้วก็มูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมค่ะโดยโครงการเราเนี่ยให้คนรุ่นใหม่เข้าไปทำงานกับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ผ่านตัวอาหารซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยเห็นปัญหาในชุมชนหรือว่าอัตลักษณ์ของชุมชนแล้วก็อัตลักษณ์ของตัวเขาเองซึ่งมันจะไปแตะมิติต่างๆมันก็จะเห็นผ่านในงานนี้ วันนี้ที่พื้นที่ขนขึ้นมามันก็คือหนึ่งในวัตถุดิบที่เขาเนี่ยได้ใช้เป็นเครื่องมือในการทำงานกับคนในชุมชนแล้วก็เด็กและเยาวชนในพื้นที่เนาะแต่ละพื้นที่ก็จะใช้วิธีแตกต่างกันไปตามบริบทชุมชนอะไรเงี้ย
เป็นเวิร์กช็อปชมสารคดีหนังนักรบผ้าถุงค่ะที่เล่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนค่ะไม่ว่าจะเป็นอาชีพประมงการปลดซอกแซกเป็นอาชีพของกลุ่มเปราะบางอาหารปันรักที่สื่อสารเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ในทะเลหนูก็เคยนำสารคดีไปฉายกับเพื่อนๆของตัวเองแล้วก็น้องๆในชุมชนคนเข้าร่วมที่เป็นเพื่อนๆหรือว่าน้องๆก็ให้ความสนใจแล้วก็อึ้งกับแบบสารคดีหรือว่าแบบเนื้อหาเกี่ยวกับบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
จะเป็นเวิร์กช็อปที่ชวนผู้เข้าร่วมมาเพาะต้นกล้าจากเมล็ดค่ะก็จะเป็นเมล็ดที่เราปลูกแล้วก็เก็บในพื้นที่ของเราในพื้นที่ของเราอะค่ะคนส่วนใหญ่ทำการเกษตรอยู่แล้วแต่เด็กอะ ห่างไกลจากพื้นที่ทำการเกษตรเราอยากดึงเด็กออกมาเหมือนเราตอนเป็นเด็กๆเรายังได้ไปทุ่งนากับพ่อได้ไปลองเก็บปูเก็บปลาหากินในท้องนาเราก็เลยอยากพาเขาอยากชวนเขามาทำเรียนรู้ไปเลยว่าในท้องนานอกจากข้าวที่เรากินน่ะมันมีอะไรอีกที่เราแบบกินได้
ตอนที่คุยกับเด็กๆกับเด็ก ๆ บอกว่าอยากจะยกป่าไปที่งานนี้เลย ก็เลยเป็นการจำลองป่าในพื้นที่บ้านห้วยหูดนะครับ แล้วก็เอาเห็ดที่เป็นเห็ดแบบสติกเกอร์เห็ดจากภาพถ่ายจริงจำลองการเก็บเห็ดที่เกิดขึ้นจริงในบ้านห้วยหูดสิ่งที่อยากจะให้เขาได้เรียนรู้เนี่ยก็คืออันไหนเป็นเห็ดพิษอันไหนเห็ดเห็ดที่กินได้อะไรเงี้ยครับผ่านโจทย์ที่ว่าไปเก็บเห็ดมาเพื่อทำหน้าพิซซ่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็น้องๆก็จะเฉลยตอนท้ายว่าอันไหนตุยบ้างอันไหนไม่ตุยอะไรเงี้ยครับ
มีเห็ดมีพิษหนึ่งชนิดค่ะ
พื้นที่ชุมน้ำแก่งละวะค่ะเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วเรามองว่าเรามีฐานทรัพยากรที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็สมบูรณ์เราก็เลยมองว่าเราอยากให้คนเรียนรู้ในเรื่องของฐานทรัพยากรนะคะว่ามีอะไรอยู่บ้าง แล้วเรามองว่าบอร์ดเกมอ่ะมันทำให้เด็กๆเข้าใจง่าย แล้วเราเล่นเสร็จปุ๊บเราก็จะมาถามว่าในนี้มีใครสงสัยรูปอะไรบ้างคะ ซึ่งแน่นอนคนเมืองสงสัยทุกรูป เราก็อธิบายให้ฟังว่ามีตั้งแต่เรื่องของฐานทรัพยากรธรรมชาติ มีเรื่องวัฒนธรรม มีเกี่ยวกับเครื่องมือในการหาปลาแบบพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ได้เรียนรู้เยอะเลยค่ะว่าแบบจังหวัดแต่ละจังหวัดมันมีอะไรบ้างมันมีเอกลักษณ์ของเขาอะค่ะแล้วก็ทำให้เราอยากไปจังหวัดของเขามากขึ้นเลยค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดที่เราไม่เคยไปอะค่ะได้รู้จักว่ามีที่เที่ยวความเป็นมาอาหารการกินวัฒนธรรมค่ะ
เห็นความชอบที่แตกต่างกันค่ะ
ก็เลยรู้ว่าแบบโลกนี้มันโหดร้ายครับผมว่ามัน มันมันจริงจังครับผมเพราะว่าส่งเมล็ดผักบุ้งไปให้พวกเขาอ่ะถือว่า เป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ
สามารถเอาไปใช้ตัวรอดได้ครับว่าแบบแล้วอันนี้กินได้หรือกินไม่ได้ครับผม
ได้แบบฟังความคิดที่มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันครับเรื่องของอาหารพื้นเมืองอาหารท้องถิ่นอย่างเงี้ยครับผมพวกวัตถุดิบไปพวกเนี้ยครับมันแบบแปลกตาแบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
แล้วอาหารท้องถิ่นนะคะก็คือเป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยมากแล้วก็ยังดำรงวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
การเรียนรู้อะมันมันไม่มีสิ้นสุดเนาะไม่ไม่ได้จำกัดเพศจำกัดวัยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคนรุ่นใหม่ที่ทำงานกับเราอ่ะเขาก็เรียนรู้ไปกับเด็กตลอดเวลาไม่ใช่แค่เด็กที่ได้รับการเรียนรู้แต่คนรุ่นใหม่ก็ได้รับการเรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้านก็ได้รับการเรียนรู้ว่าวิถีของเขาในบางอย่างถ้าจะคงไว้มันต้องปรับหรือเพิ่มเติมอะไรบ้างที่มันจะทันสมัยเนาะคิดว่าอาหารนะมันมันสามารถทำให้ คนทุกวัยอ่ะสามารถเรียนรู้ได้ อยู่ที่ว่าจะ ใช้กระบวนการกับมันยังไงมากกว่า